<chuckles> แล้วทำไม
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน
What the
เอ้ย
ครับ
ตาย
สวัสดีทุกคนนะ สวัสดี
สวัสดี
ยะฮัลโหลยะฮัลโหล
เฮ้ยเสียงออกเสียงออก
สวัสดี
แล้ว แล้วทำไมไลฟ์ของที่ว่ามันดูได้ 360p ล่ะ
หึ
นั่นสิ
ทำไมถามแล้วผิดผี
แม็กสุดที่360เอง
เอ้า
<laughs> นายทำอะไรน่ะ
ไม่ได้ทำอะไร มันทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
ไป ไปเผลอปรับบิตหรือปรับ
คุณ
YouTube อะไรหรือเปล่า
เทคดีๆนะคุมทิวา
โอ้คุณภาพแทงตา มันตาจะบอด
ไม่ได้
คุณไม่อยากที่จะตาบอด
ผมขอเสนอแว่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
<laughs> ยังไม่เข้า
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้นี่เลยเหรอทำไมอ่ะทำไมมัน ไม่ได้ไปปรับอะไรเลยทำไม ก็เลยขึ้นกับไลฟ์ของฉัน
คุณลองดูตั้งค่าใน
เฮ้ย
YouTube ไหมคะ
ว่าต้องมีสักที่แหละที่ไป
คอมเมนต์บอกว่าทำไมดูวุ่นวายกันจัง
เออนั่น
คุณเอมันไม่วุ่นวายนะเนี่ยจะบอกให้นี่ยัง <laughs> ตอนนี้ยัง
bitrate ก็ตั้ง
ตอนนี้ยังไม่วุ่นวาย
bitrate ก็ตั้งไว้เป็นหมื่น
หรือว่า
เป็นหมื่นเลยนะ
เวลาแบบว่า
ก็เลยขึ้นอ่ะ
เลี้ยวเลนกับคุณเนียพูดพร้อมกันมาดูวุ่นวายเพราะมันดิ้นไปมา
จริง มันก็จะดูดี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 อ่ะ
<laughs>
โอ้โหเด้ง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 
เอ๊ะ
ว่าอาจจะต้องเช็คสักอย่างนะเพราะถ้าเน็ตมันไม่ดีปกติมันจะไม่ได้ลดคุณภาพนะมันไม่
มัน
มันแค่
อะไร
เกี่ยว
จะหมุนติ้ว
เนี่ยคำแนะนำอัตราบิตปัจจุบันของ stream หมื่นกว่าสูงกว่าอัตราบิตที่แนะนำเราขอแนะนำให้ผู้ใช้750
อ่ะ
มึงบ้าวะเนี่ย750
ไม่กดตอนกด livestream กดไอ้ key ผิดหรือเปล่า
นั่นชีนั่นชี
ไม่ถ้าคีย์
ไป
นั่นชี
ผิดถ้า
เผลอกด key หรือเปล่า
คีย์ผิดมัน ถ้าคีย์ผิดมันยิงไม่ได้อยู่แล้วนี่
ไม่มันจะเหมือนเป็น key เดิมมั้ง หรือเปล่า ใช่สิ
จะให้ลองปิดไลฟ์แล้วเปิดใหม่ไหมล่ะ
ก็มันเช็คได้เลยไหมอ่ะ
ยังไง
ฉัน <chuckles> ฉันก็ไม่ได้อยู่หน้าไลฟ์ช่วยเช็คไม่ได้ <chuckles>
เออ
เดี๋ยวนะ
อาจจะอาจจะลอง ปิดแบบ
แล้วมันดิ้นดิ้นจริงๆด้วยนะ
ให้หมุน
อ๋อ
แบบดิ้นแบบ
เฉยๆไหม
เอ้ยน่าจะเกิดจากวันนี้แน่เลยที่ไปสอนคุณเดียแน่เลยใช่ไหม ไอ้นั่นน่ะ
น่าจะใช่ไหม ที่อัดใช่ปะ
น่าจะใช่ไอ้ที่
ไปหา
ไปอัดที่แบบสอนเปลี่ยนไอ้เนี้ยให้อัดไปอัดช็อตอะ
ใช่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 ก็เลย
เอาเป็นว่าทุกคน
เบอร์แบเบอร์แบมาก
เดี๋ยวกลับมาไปปิด stream แป๊บ
เอ้ยไม่
<chuckles>